วันนี้นะคะพิมจะมาบอกถึงสาเหตุต้นๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราไม่สามารถลดไขมันได้นะคะ สาเหตุนั้นก็คือการที่เราดูฉลากโภชนาการไม่เป็นนั่นเองค่ะ หลายๆคนเนี่ยคงรู้ใช่ไหมคะว่าการที่เราอยากจะลดไขมัน คือการที่เราทานแคลอรี่ให้มันน้อยกว่าที่เราใช้ออกไปค่ะ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถดูแคลอรี่ได้นั้นก็คือการอ่านฉลากโภชนาการค่ะ ดังนั้นค่ะ ใครที่อาจจะพลาดในจุดๆนี้นะคะ วันนี้พิมจะมาสอนวิธีดูฉลากโภชนาการตรงนี้กันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะพิมขอหยิบยกตัวอย่างนะคะ อาหารหนึ่งใน Good Fat ที่ทุกคนบอกว่าโอ้โหมันดีนักดีหนานะคะ ซึ่งอัลมอนด์นี้ค่ะสังเกตไหมคะว่าจะมีถุงเล็กอันนี้ แล้วก็มีถุงใหญ่อันนี้นะคะสองถุงนี้ค่ะ ถ้าเราพลิกด้านหลังนะคะ จะเห็นฉลากโภชนาการของเขาค่ะ ซึ่งถุงเล็กค่ะ เขาบอกว่าหลายๆคนดูเรื่องแคลอรี่เนาะพลิกมาปุ๊บ อ๋อ 190 แคลถุงนี้ ฉันกินหมดถุงนี้ได้ 190 แคล กับบางคนค่ะที่พลิกมาถุงใหญ่ค่ะ อ๋อ ดูแคลอรี่ก่อนเลยเนาะพลิกมาปุ๊บ 190 แคลโอเค ฉันกินหมดถุงนี้ได้ 190 แคล นั่นหมายความว่าถ้ากินถุงใหญ่ตัวนี้ โอ้ ฉันกินแค่ครึ่งถุงเอง มันต้องได้ 95 แคลสิ โอเค ฉันกินเนี้ยครึ่งถุง 95 แคล ทุกคนรู้ไหมคะว่าเขาพลาดอะไรไปคะ ถุงใหญ่กับถุงเล็กทำไมแคลอรี่มันเท่ากันเลยคะ พิมจะบอกค่ะว่าทุกคนอย่าลืมเลื่อนไปดูตรงนี้ค่ะ หน่วยบริโภคค่ะ ตรงถุงเล็กค่ะเขาเขียน 190 แคลอรี่ใช่ไหมคะ แต่ 1 หน่วยบริโภคของเขาก็คือ 1 ซองค่ะ ก็คือกินหมดซองนี้ได้ 190 แคลค่ะ แต่มาดูกันที่ถุงใหญ่ค่ะ 190 แคลเหมือนกันนะคะ แต่ตรงหน่วยบริโภคเขาเขียนว่า1ส่วน5ค่ะ นั่นหมายความว่า 190 แคลตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ทั้งถุง 190 แคลนะคะ แต่มันคือ 1 ส่วนใน 5 ส่วนตรงนี้ค่ะ ที่ได้ 190 แคลค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเขากินหมดถุงนี้ค่ะ ไม่ใช่ 190 แคลอย่างที่บอกเนาะ แต่มันคือการที่เราต้องคูณ 5 เข้าไปเลยค่ะ ก็ตกที่ประมาณหมดถุงนี้ 1,000 แคลอรี่เลยนะคะ ดังนั้นถ้าบอกว่ากินครึ่งถุงนี้จะได้ 95 แคลเนี่ย จริงๆไม่ใช่นะคะ แต่จะได้ถึงประมาณเกือบๆ 400 แคลอรี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ สาเหตุหลักๆที่เราอาจจะมองข้ามเขาไปค่ะทำให้เราได้แคลอรี่มากกว่าที่เราคิดเอาไว้ค่ะ เราคิดว่าเราได้ 95 แคล แต่จริงๆแล้วได้เกือบ 400 แคลอรี่นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เรานะคะไม่สามารถลดไขมันได้นะคะ นั่นก็คือการอ่านฉลากโภชนาการไม่เป็นค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะพิมพ์ได้หยิบยกนะคะจากในคอร์ส online training ที่พิมพ์กับป๊อปสอนนะคะ เป็นเพียงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ซึ่งในคอร์ส online training นี้ค่ะพิมพ์กับป๊อปนะคะ ก็ได้สอนนักเรียนให้รู้จักในเรื่องการทานได้ลดไขมันอย่างมีความสุขนะคะอ่ะเดี๋ยวพิมจะเอารีวิวของนักเรียนในคอร์สมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ นักเรียนคนนี้นะคะเขาบอกว่า train กับครูพิมพ์ครูป๊อปไม่เครียดเรื่องทานอาหารเลยค่ะ เวลาทำงานเนี่ยเราก็เครียดอยู่แล้วค่ะ เราไม่อยากเครียดเรื่องทานอาหารกับออกกำลังกายอีกอะค่ะ ไม่ได้ต้องการให้ลงเร็วๆ เน้นค่อยๆลง และปรับพฤติกรรมของเราไปใช้ได้นานๆ ตอบโจทย์มากเลยค่ะ สัดส่วนก็ลดลงแถมไม่ต้องเครียดเรื่องทานอาหารอีก โปรแกรมออกกำลังกายก็พอดีไม่หนักมาก ปรับเปลี่ยนให้เหมาะเฉพาะกับบุคคล ถ้าเราไม่ไหวกับท่าที่เราทำไม่ค่อยได้ ครูก็ปรับเปลี่ยนท่าให้เหมาะกับเรา perfect มากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เห็นไหมคะว่านักเรียนเขาบอกว่าเขาไม่ต้องเขาเครียดเรื่องทำงานมาเยอะแล้ว เรื่องอาหารเขาไม่ได้อยากเครียดนะคะ แล้วก็แถมเขายังสามารถลดไขมันได้อย่างมีความสุขด้วย ส่วนอีกคนนึงบอกว่าเพิ่งจบคอร์ส train กับครูทั้งสองคน ถึงแม้จะเป็นเวลาไม่นาน แต่ครูใส่ใจดีมากตอบทุกคำถาม และตรงนี้เลยค่ะ สามารถทำให้ทานอาหารได้ง่ายขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ออกกำลังกายและคุมอาหารแบบเคร่งครัดมาก เข้าคอร์สกับครูเนี่ยปรับความคิดปรับการทาน เดี๋ยวนี้ทานคะน้าหมูกรอบ ทานขนมบ้าง จากที่ไม่เคยทานมาตลอด 8 เดือน ตอนนี้ทานได้แบบไม่ต้องกลัวน้ำหนักขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าหลายๆคนที่ได้มาเรียนคอร์ส online training กับพิมพ์กับป๊อปแล้วค่ะ บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เรื่องทานเนี่ยเขาสามารถเอามาปรับใช้กับตัวเองได้ แล้วก็สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะทำให้เขามีความสุขกับการกินมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะที่พิมสอนในเรื่องของการดูฉลากโภชนาการนะคะ ใครที่คิดว่าตัวเองอาจจะพลาดในเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะคะ หรือถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะจริงจังเลยทั้งเรื่องออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลในเรื่องของการทานด้วยนะคะ ก็สมัครกันเข้ามาได้นะคะ ในคอร์ส online training นะคะ ซึ่งในนั้นนะคะก็จะมีเทคนิคการสอนในเรื่องการกินยังไงให้อย่างมีความสุข และอีกหลาย ๆ เทคนิคมากมายเลยนะคะ ซึ่งคอร์ส online training ของเรานะคะอยู่ที่ 1 เดือน 2,500 บาทนะคะสำหรับ 3 เดือนจาก 7,500 บาท ลดเหลือ 6,990 บาทค่ะ แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าราคานี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่แบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามูลค่าของคอร์สเรานะคะ ขึ้นตามผลงานของนักเรียนนั่นเองค่ะ เพราะว่าคอร์สนี้พิมกับป๊อปดูแลนักเรียนแบบ Exclusive นะคะ แบบ Special จริง ๆ นะคะทำให้เราสามารถรับนักเรียนได้ค่อนข้างจำนวนจำกัดนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถสมัครกันเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line @PleasureFit นะคะ หรือว่าเป็นทาง Inbox ของเพจ Pleasure Fit ของพิมกับป๊อปได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย